Protection. Headshot. Chain headshot.
ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Chain killer. Headshot. Double kill. Headshot.
ตื่นตีห้านั่งรถแน่นในสายถึงออฟฟิศแปดโมงตรงแต่ใจยังหนีไปไกล เอกสารสูงกว่าภูเขาไฟแต่เงินเดือนแม่งต่ำกว่าราคาเขาเคยดาวในตลาดหัวหน้าบอกช่วยหน่อยดิทั้งที่งานเดิมยังไม่ทันเสร็จดี โทรศัพท์ดังทุกนาทีลูกค้า calling มันจะมีดีลพันล้านทั้งปีแต่โบนัสไม่มีกูยังยิ้มให้ยิ้มให้ระบบที่ไม่เคยเข้าใจยิ้มให้เงินเดือนที่ออกช้าไปสามวันยิ้มให้ชีวิตที่ยังไม่หลุดจากไฟหัวหน้าครับเห็นใจผมหน่อยงานแม่งล้นแต่เงินมันน้อยผมไม่ได้ขโมยแค่อยากพอใช้อยากให้ใจผมมีค่าเท่ากับที่ผมตั้งใจหัวหน้าครับเห็นใจผมบ้างทำทุกอย่างมันสิบตำแหน่งรวมร่างเหนื่อยทุกวันแต่ก็ยังยืนได้เพราะยังมีฝันแม้เงินจะยังไม่พอที่ยังตรงแต่ไม่มีเวลาจะกินข้าวกล่องเย็นในไมโครเวฟคือเพื่อเพื่อนสนิทของกูทุกสิ้นเดือนประชุมใบยาวเหมือนรายการข่าวแต่เนื้อหาซ้ำๆเหมือนชีวิตที่ยังหาทางก้าวกดไลค์ให้เพื่อนที่ลาออกที่งานใหม่ในใจคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงตากูบ้างวะแต่พอคิดอีกทีก็ต้องลุกไปส่องแฟ้มเพราะหัวหน้าเรียกอันนี้ทำถึงไหนแล้วนะโอเคครับผมจัดให้ครับใจมันบนแต่ปากพูดได้ครับเพราะนี่คือวิธีของคนที่ยังต้องกินข้าวแม้เงินไม่พอแต่ความฝันยังไม่หายไปจากเราหัวหน้าครับเห็นใจผมหน่อยงานแม่งล้นแต่เงินมันน้อยผมไม่ได้ขอรวยแค่อยากพอใช้อยากให้ใจผมมีค่าเท่ากับที่ผมตั้งใจหัวหน้าครับเห็นใจผมบ้างทำทุกอย่างมันสิบตำแหน่งรวมร่างเหนื่อยทุกวันแต่ยังยืนได้เพราะยังมีฝันแม้เงินจะยังไม่พอใจกูไม่อยากเป็นคนบนในเฟซอยากให้ระบบนี้เข้าใจเสียงในเพลงไม่ได้อยากรวยอยากใช้ชีวิตจริงไม่ต้องมีรู้ก็มีวันพักจริงๆโอ้ที่ไม่เพราะกลัวจะถูกมองว่าโลภแต่ข้างในมันเหนื่อยเหมือนวิ่งมาราธอนไม่มีเส้นชัย หัวหน้าครับถ้ามีเวลาได้ฟังอยากบอกว่าผมยังสู้แต่ขอใจบางได้ไหมกูทำบัญชีกูทำกราฟกูตอบเมลแทนเป็นคุกกี้จาร์ทำทุกอย่างที่ไม่มีในหน้าที่แต่เงินเดือนยังเท่าเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วมาเพื่อนบางคนลาออกไปขายของแต่กูยังอยู่เพราะยังมีแม่ต้องมองหน้าค่าห้องค่า น้ำค่าไฟค่าฟันทุกบาทมันคือเหตุผลที่กูยังฝืนยิ้ม วันศุกร์มาถึงก็โล่งใจ แต่พอวันจันทร์ก็เริ่มใหม่อีกวงจรชีวิตเหมือนลู่วิ่งเหนื่อยแต่ต้องยิ้ม ก็ยังไม่อยากรับเห็นใจผมหน่อย งานไม่นั่งแต่ใจยังคอย ไม่ได้อยากได้แค่เงินมากหน่อย อยากให้รู้ว่าผมก็มีความฝันในรอยยิ้มนี้หัวหน้าครับเห็นใจผมบ้าง ผมยังยึดแม้โลกมันต่าง ถ้าชีวิตนี้คือเพลงผมก็จะแรปต่อไป จนไฟในใจไม่ดับ เอ๊ะเอ๊ะก็จนไฟในใจไม่ดับ เอ๊ะเอ๊ะก็จนไฟในใจไม่ดับ
Double kill.
เจ็บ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 ข้างบนข้างบนเจ็บเออะ
Triple kill.
มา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 ว่าง
กลางตัว
Double kill.
ตัวผู้เจ็บมาก
พี่แบงค์มาแล้วตาหน้าหาหกก่อน
เราต้องเซ็นไม่ได้หรอ
จีแล้วพี่
จีจีไปเลยเหรอ
ใช่
Triple kill. Headshot.
ไม่น่านะ ผมผมดูไปล่างอยู่อะ
ไปบนพี่ก็วิ่งมา
ไม่ก็วิ่งไหลไปบนไปอ่ะ
ไอพี่วิ่งไปบนสวนมา
อ๋อเออ
หายเลยเหี้ย
ไม่ใช่น่าจะเข้าไหลไปล่างไปมันไม่เห็นผมเฮ้ยตาออยเหรอฟันดิฟันดิฟันดิไม่อยู่บ้านหรือเปล่า
Chain headshot.
เมื่อกี้จะวิ่งเข้า